ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC เกษตรกรของร้านรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยนะครับ มื้อนี้มารีวิวเครื่องโรยมันนะครับ โรยมันสำปะหลังนะครับ มันเส้นนะครับ ลูกค้าสั่งนะครับ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ โรยปุ๋ยคอกนะครับ เพิ่มเติมดัดแปลงเป็นเครื่องโรยมันสับนะครับ มันสับ เอามาโรยตากนะครับ ตัวนี้ขนาดนะครับ ความกว้างอยู่ 2 เมตรนะครับ 2 เมตร 20 เซนนะครับ ความกว้าง 2 เมตร 20 เซนนะครับ ใส่นะครับ ระบบขับเคลื่อนด้วยโซ่เพลานะครับ ล้อขับเคลื่อน ใส่เป็นสเตอร์ทดนะครับ ระบบ 2 in 1 นะครับ เป็นระบบล้อลากนะครับ ลากจูงนะครับ ลากจูง ใส่เป็นรถลากก็ได้นะครับ แล้วก็เป็นแบบติดพ่วงท้ายรถไถนะครับ ยกขึ้นยกลงได้นะครับ ตัวนี้ลูกค้าจะเอาไปใส่รถไถนะครับ ขนาดตั้งแต่ 60 แรงขึ้นไปนะครับ เป็น 2 in 1 แล้วก็เป็นใส่รถกระบะนะครับ ได้ใส่รถกระบะลากนะครับ ลากจูงนะครับ อยู่น่าจะเป็นลานมันนะครับ ตากมันสับนะครับ ตอนนี้เป็นงานดิบๆนะครับ ยังบ่ทันละเสร็จนะครับ ข้างในจะเป็นผ้าใบนะครับ สิเป็นผ้าใบ เราจะใส่ผ้าใบเป็นลิ้นปิดเปิดนะครับ ช่วยลดแรงกระแทกนะครับ อาจสิมีเศษไม้ เศษหินนะครับ ติดไปนำนะครับ สามารถโรยปุ๋ยขี้ไก่แกลบก็ได้ ขี้งัวก็ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ รุ่นใหญ่ สำหรับรุ่นใหญ่นะครับ มาดูรุ่นเล็กนะครับ รุ่นเล็กนะครับ รุ่นเล็กนะครับ เป็นเครื่องโรยปุ๋ยนะครับ สำหรับรุ่นรถไถรุ่น B นะครับ 21 แรงถึง 26 แรงนะครับ แต่ว่าขนาด 30 แรง 36 แรงก็ใส่ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ความกว้างก็อยู่ที่ 120 นะครับ สามารถเข้าร่องอ้อยนะครับ เข้าร่องอ้อยได้นะครับ โรยในร่องอ้อยร่องมันได้นะครับ 120 เซนนะครับ อัตราการบรรจุก็อยู่ที่ประมาณ 20 กระสอบ 15 กระสอบถึง 20 กระสอบนะครับ ตัวนี้ยังบ่ทันละประกอบครับ เพิ่งเฮ็ดสีเสร็จนะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ติดต่อกันเข้ามานะครับ เครื่องรุ่นนี้นะครับ อยู่ที่ 27,000 บาทนะครับ 27,000 บาท แต่ตัวนี้รุ่นพิเศษนะครับ จะทำอยู่ที่ 40,000 บาทนะครับ 40,000 บาทนะครับ หลายอย่างนะครับ อุปกรณ์เสริมนะครับ มาชมตัวนี้เป็นขนาด 2 เมตร 10 นะครับ เป็นรถโรยปุ๋ยขี้ไก่นะครับ อันนี้คือของอาจารย์อยู่ที่มหาลัยมหาสารคามนะครับ เพิ่นสั่งไว้ เพิ่นเอามาโรยนะครับ แล้วเพิ่นมาติดตั้งใบพัดเพิ่มนะครับ ใบตีนะครับ ติดตั้งใบตี ตัวนี้ใช้สำหรับรถไถรุ่นใหญ่นะครับ ขนาดตั้งแต่นะครับ 60 แรงขึ้นไปนะครับ เป็นตัวยกนะครับ ยกขึ้นยกลงได้นะครับ ตัวนี้ สำหรับตัวนี้เป็นตัวใหม่ตัวแรกที่ทางร้านรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยได้เฮ็ดนะครับ เป็นเครื่องโรยมันสำปะหลังนะครับ 3 in 1 นะครับ โรยมันโรยปุ๋ยคอกก็ได้นะครับ ฝากไว้แล้วกันนะครับ สำหรับพี่น้องท่านใดที่สนใจนะครับ อยากได้เครื่องโรยปุ๋ยคอกนะครับ หรือว่าจั่งซี้ล่ะครับ เครื่องโรยมันสำปะหลังมันสับนะครับ เฮ็ดมันเส้นมันสับ เอาไว้ตากอยู่ในลานนะครับ หรือว่าตากสินค้าทางการเกษตรนะครับ สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์โทรนะครับ ที่ 097-3257575 นะครับ ฝากไว้เลยก็แล้วกันครับ